นกที่พันที่หนึ่งนกมาคอแดงนะคะ มาคอแดง ตัวนี้ มาคอแดงนะคะ นี่มาคอแดง เฮ้ย ตะมุตะมิ โอ้ไต่เอา <laughs> มาครับ
พวกนั้นไหล
ถามครูเบสสิครูก็ไม่รู้ ตัวอะไรนะตัวอะไรนะเดินอยู่ข้างล่างเนี่ย ตัวอะไรล่ะ <laughs> ตัวอะไร ตัวอะไร อย่าไปตามมันอย่ามาตามมันเดินเส้นทางนี้นี่ มาตามถนนครับไม่ลงไปแบบนั้นเออไปตามครูตาไปเห็นครูตาไหม ไปครับ
อ๋อ รอยทายบ่
ไปเรื่อยๆค่ะ มาดูปลา
น่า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 
ตกน้ำเด้อลูกเด้อ
ไม่
อย่าฝ่าไปน้องอีฟมันสิตกน้ำ อย่าฝ่าไปที่หลังมันสิเบียดกันอย่าฝ่าไป
เดินดีๆค่ะระวัง ปลาเยอะมากค่ะ เดินดีๆนะระวังตกร่องน้ำนะ ไก่ตื่น <laughs> สรุปมีไก่เยอะ ใช่ คุณครู
อืมฮัลโหล
ว่าไหวแล้ว
เอา